สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ตัวนี้เป็น Xiaomi Black Shark 2 นะครับ หรือว่า 2 Pro อาการก็คือตัวชาร์จไหม้นะครับ ตัวชาร์จข้างล่างตรงนี้ไหม้ แล้วมันก็ละลายหายไปทั้งครึ่งเลยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนตัวชาร์จตัวใหม่นะครับ ตัวชาร์จหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็จะเช็คเครื่องให้ลูกค้าก่อนนะครับ ว่า มันสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ เช็คที่หน้าจอนะครับ วาดหน้าจอไปเรื่อยๆ เพื่อเช็คระบบสัมผัสนะครับ หน้าจอสัมผัสได้ ย้อนกลับด้านข้างนะครับ ย้อนกลับ แล้วก็มาดูที่สี นะครับ สีของหน้าจอนะครับ ไม่มีเดพิกเซล ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ มายังไงก็ส่งกลับอย่างนั้นเลย ต่อไปครับ มาดูที่ตัว ซ่อมจุดชาร์จเนาะ เดี๋ยวเสียบจุดชาร์จให้ดู ตอนแรกไม่เข้าเลยนะครับ แล้วก็แบตหมดนะ เปิดเครื่องไม่ได้ ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการชาร์จแบต จนเกือบเต็มแล้วนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ เกือบเต็มแล้ว 95% แล้วก็ตอนนี้ใส่สัญญาณซิมของทางร้านนะครับ สัญญาณซิมขึ้นนะครับ แล้วก็ Wi-Fi ก็เชื่อมต่อกับของทางร้านนะครับ Wi-Fi ขึ้นนะครับ เนี่ย Wi-Fi นะครับ เข้าได้ หน้าจอนะครับ สัมผัส 1 2 3 4 5 6 7 8 9 สัมผัสได้นะครับ ต่อไปลองโทรดูครับ เซ็นเซอร์ทำงานนะครับ
บริการยกเลิก SMS
อันนี้ลำโพงด้านบนนะครับ
การ 37โทรฟรีค่ะ
เสียงดังชัดแจ๋วเลย
SMS โฆษณาทั่วไป
ดีไหมครับ
ยกเลิก SMS
นี่ลำโพง
เช่น ข่าว ดูดวง และอื่นๆ กด 2 ยกเลิก SMS
ได้ยินนะครับ โทรออกได้นะ ลำโพงด้านบน ลำโพงด้านล่างได้ยินนะครับ ลดเสียง กดได้ครับ เพิ่มเสียง เพิ่มเสียง กดได้ครับ สั่น ทำงานครับ สั่น ปุ่ม เกมมิ่ง ทำงานครับ แล้วก็ปุ่มล็อกหน้าจอ ทำงานครับ ผม กดล็อกหน้าจอแป๊บหนึ่ง ต่อไป มาเช็คที่ไอ้นี่หน่อย ตัว สแกนนิ้วนะครับ สแกนนิ้ว ลายนิ้วมือ ใส่รหัสแป๊บครับ เพิ่มลายนิ้วมือ ดู เห็นไหมครับ สามารถสแกนนิ้วได้เนี่ยครับ นี่ นี่ครับ สแกนนิ้วได้นะครับ ต่อไป มาดูตัวกล้องนะครับ กล้องนี่ตัวกล้อง ฮัลโหลทดสอบไมค์วิดีโอกล้องหลัง 1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คไมโครโฟนวิดีโอกล้องหลัง 1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คไมโครโฟน ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค ฮัลโหลฮัลโหลเช็ค กล้องหน้าบ้างนะครับ ฮัลโหลเช็คเช็ค ไมค์วิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็ควิดีโอไมค์กล้องหน้าฮัลโหลฮัลโหล เป็นไงบ้างฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คกล้องหน้าฮัลโหลเช็ค อ่ะลองมาฟังเสียงดูนะครับ
ฮัลโหลเช็คเช็ค ไมค์วิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็ค วิดีโอไมค์กล้องหน้าฮัลโหลฮัลโหล เป็นไงบ้างฮัลโหลฮัลโหล
ใช้งานได้ ข้างหลัง
ฮัลโหลทดสอบไมค์วิดีโอกล้องหลัง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คไมโคร
ใช้งานได้นะครับ ต่อไป เดี๋ยวนะ ไอ้โทรศัพท์แต่ตัวหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยต้องหาเมนู เกี่ยวกับไอ้พวกเช็คเครื่องเช็คระบบอะไรพวกนี้ สักครู่หนึ่ง อ่ะดูที่ไฟฉายครับ ไฟฉายใช้งานได้นะครับ ผมดูก่อนว่ามีอะไรอีกที่ต้องเช็ค โอเค เช็คหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ เสียบชาร์จก็เสียบเข้าเนี่ยไฟเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวก็แพ็คของส่งกลับให้ลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ช่างธันวาซ่อมมือถือครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ